นี่นะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็จะมาตามตัวเลขจากหน่อกล้วยนะคะ หน่อกล้วยที่เป็นดอกบัวนะคะ วันนี้ปู่ผาแดงก็มาทำพิธีขอโชคจากหน่อกล้วยเหมือนกันนะคะ และแอดก็ตามมานะคะ ตัวเลขที่ปู่เขียนให้นะคะท่านผู้ชมตัวเลขที่ปู่เขียนให้นะคะ เขียนเป็นเลขไทยนะคะ เขียนเป็นเลขไทยก็ ปู่เขียนให้982นะคะ982แล้วก็297นะคะ297นะคะ เขียนเป็น3ตัว2ชุดนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขหน่อกล้วยนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ตามได้นะคะ สำหรับเลขหน่อกล้วย ที่ปู่ผาแดงมาทำพิธีขอนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับเลขหน่อกล้วยนะคะ หน่อกล้วยที่เป็นดอกบัวนะคะ982 297นะคะ ก็ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็งวดที่ผ่านมาที่นี่ที่ต้นโพนี้ก็ ถูกกันทั้งหมู่บ้านนะคะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขนะคะ อันนี้ก็คือ ต้นกล้วยต้นนี้นะคะท่านผู้ชมต้นกล้วยต้นนี้นะคะ ที่
ทำอะไรกันเนาะอยู่ตรงนู้นเนาะทำไมเยอะจังคนอ่ะ
ต้นกล้วยต้นนี้นะคะ ที่ปู่ ผาแดงเขียนให้นะคะท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะ นี่นะคะแอดจะถ่ายท่านผู้ชมดูใกล้ๆชัดๆนะคะสำหรับ
ฮะ
ตัวเลขที่ปู่ผาแดงเขียนให้ที่ต้นกล้วยนะคะ หน่อกล้วยหน่อนี้นะคะ ที่ เป็นเหมือนดอกบัวนะคะ
<chuckles> แต่ก่อนสวยสวยแดงจ้าดเลยแต่ไม่มีใครว่านะ
โอ้แต่ก่อนสวยเลยค่ะคุณป้า
แต่ก่อนออกแรงเลย
จ้ะ
ทำไมไม่ออกแรงเลยแดงจ้าด
ใหม่ๆออกแดงเลยบอกคุณป้า
นี่ มันนานเกินเกือบ 3 เดือนแล้ว
อ๋อมันนานเกินบอก
เกือบ3 เดือนแต่ก่อนนี่ออกแดงเหมือนดอกบัวเลยเพิ่ง
อ๋อจ้ะ งวดที่ผ่านมาคุณป้าได้ไหมคะ
ไม่เคยซื้อเลขนะแต่ก่อนนี้
โอ้ไม่เคยซื้อเลขบอกงวดที่ผ่านมาได้ไหม
ได้มาอยู่วางหันเนี่ยถืออยู่
โอ้โอ้ ได้จากหน่อกล้วยใช่ไหมคะคุณป้า
วางหันก็ได้กับอาจารย์ มาเขาอาจารย์แมวเอามาลงเอา
อาจารย์แมวบอก อ๋ออาจารย์แมวมาเอา
เพิ่นให้ มันเขาให้463วางหัน
463
เลขเดียว
จ้ะ
ก็ไม่ได้ให้เยอะนะ
ก็ตัดเล่นเอาเนาะ
ตัดเอา
อ๋อคุณป้าได้เยอะไหมคะ
ได้20 บาทเล่นบ่หลายข้อยบ่กล้าเล่นเลข
โอ้ได้20 บาทก็ จะเนาะก็ตามในนี่เนาะ
อา
พอได้ค่ากับข้าวไปกับเขาเนาะ ก็ยังดียังมีโชคเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
แต่งวดนี้จะซื้อตามเขาไหมคะงวดนี้
นี่วันนี้เขาให้ยังไงนะอาจารย์แมวเข้ามาวันนั้นเขาบอกว่า4 3 413ว่างั้นนี่
413
จ้ะเขามาบนโดนบนวันนั้น
ของงว ดใหม่ใช่ไหมคะ
งวดใหม่เนี่ย
โอ้งวดใหม่อาจารย์แมวให้แล้ว413แต่วันนี้ปู่ผาแดงให้982 297เนาะ
จ้ะ
คุณป้าจะตามของปู่ไหมคะงวดนี้ตามหมดแล้วเนาะ
ฮะ
<laughs>
ตามอาจารย์แมวแล้วซื้อไว้แล้ว 5-6 ใบ
จาก ซื้อไว้แล้วบอก โอ้ซื้อลอตเตอรี่เหรอคะคุณป้า
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
อ๋อ
3-4 ใบ
3-4 ใบอ๋อ
ตั้งกวางกี่เล็กหกมา
อ๋อก็
ซื้อของอาจารย์แมว
จ้ะซื้อของเลขอาจารย์แมวเนาะ413เนาะคุณป้าเนาะ
แต่ตอนไหนต้องใส่
อ๋ออันนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็คือ413ของอาจารย์แมวแล้วก็982 297ของปู่ผาแดงนะคะก็ให้ท่านผู้ชมลองไปพิจารณาดูนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเลยนะคะ
ตั้งกวางเล็กหกเมื่อ
อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้ามากนะคะ
เนี่ยเท้า
ตั้งกวาง
ตายอยู่ไหน ไหน
นู่นหกของจริงเลย
ไหนไหนหกอยู่ไหน
อันนั้น6นะคะคุณป้า
บอก
นี่เล็กหก
6ตัวใหญ่ค่ะ
เนี่ยเถา
หนูก็เห็นแต่เป็น6แต่มันเห็นตัว6ตัวเดียวแต่เป็นตัวใหญ่ค่ะคุณป้า
นี่
ก็นี่หกเหมือนกันวันนั้นก็หกในข้างหลังตรงนั้นเห็นนะ
จ้ะ 661บ่ คุณ
ไปซื้อเอา63แล้ว
เดี๋ยว
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
เอา63ซื้อตัวเดิมบ่
ไม่มีวันลง
อู้เลขหกชัดเจนเลย
ซื้อ 63แล้วกลับเอาตัวเก่า
6 6 6 6ชัดเจนค่ะตรงนี้นะคะท่านผู้ชม
สามเลยเขา
อ่า
ไปก็สาม
แต่คุณป้าซื้อไปแล้วใช่ไหมคะ 63
จ้ะ
สาม
อ๋อ
63
เขาหรอเลยกี่
63 นะคะคุณป้าก็ได้เลขจากคุณป้าแล้วนะคะ
เออให้ไปให้เลยเขา เออให้เทไปแล้ว 63
63เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็
เรา
ของอาจารย์แมวก็ 413ของคุณป้าก็63นะคะแล้วก็ของปู่ผาแดงก็982
ไอ้ที่แล้ว
297นะคะอันนี้ก็
เฮ้ยนายสัตว์เลยเขา
ชัดห้าเฮ้ยไปเขาก็จะพูดแน่แน่แน่ก็พูดเลยหกเลย
ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขในวันนี้นะคะ
เขา พูดไปคือเขา
อันนี้ก็6 ตัวเดียวเนาะคุณป้าเนาะ
ออกเด้ อแม่น้ำอะไรนี่เอ้ย
6ตัวเดียวนะคะที่คุณป้าเห็นนะคะตัวนี้แอดก็
เฮ้ยมองแม่กำลังเท่า
โตเล็กแล้วเนาะบุตึง
เห็นนะคะ6 ตัวเดียวนะคะ
โอ้ยมายี่ตัวมา
โตแล้วพืชแล้วเนาะ
ก็ลองไปจับคู่กันดูนะคะว่าจะ เอา6ไปคู่กับตัวไหนนะคะท่านผู้ชม นี่ก็
63 แล้วต้นเขาใส่เลยแล้วเนาะ
663บอกคุณป้า
จ้ะ
ต้น
อ๋อคุณป้าบอกว่า 63
นี่จะท้องเขาเลย
คอยซื้อ 63
โอ้เนาะ 63นะคะ
63ด้วยนะ63ด้วย
63เด้อคุณป้าบอก63เด้อขอบคุณคุณป้ามากนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
โอ้ยลำให้ทุกคนสาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พูดเขาหลอกอยู่ในแม่
เด้อเลขเห็นเลขบอกแล้วเห็นในต้นแล้ว น้ำใบกล้วยเห็นบ่เลขสี่ เลขน้ำใบกล้วยเลขสี่เลขชัดแล้ว
เห็นไหม
เห็นน้ำใบกล้วยบ่ บ่มีเลขตะเคียนดอกข้างบนน่ะเห็นบ่แหละ เห็นบ่เลขหนึ่งข้างหน้าเลขสี่ข้างหลังชัดแจ๋วเลยเห็นบ่ เบิ่งยังไงก็ยังเป็นเลขสี่ แต่ตาไฟตาดีเด้อ ไป ครบเลย วันนี้ออกกล้วยออกยังไง
ยามาที่ไหน
ครับคุณที่หาน้อยนะครับ เลข ผู้นาจำปาครับ เลขจะเป็นเพื่อให้กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับน่าจะเป็นช่วงวันที่
แต่ว่า14นี่
ใกล้ๆนะครับใกล้ๆ
แต่ว่า18
เดินทางกลับ
แนมขึ้น
ตรงนี้ยังอยู่ทางสุรินทร์อยู่นะครับ
เขาลงตรงนี้มีคนมาบอกว่า
จับฉลากตรงเนี้ยแหละ จับฉลากก็เลยมีไฟมีคนจับให้ได้รางวัล เป็นก้อนแดงก้อนสีแดงแต่ไม่มีตัวเลขตรงเนี้ยแหละ เดินลำอยู่ตรงนั้นเลยเดินมา ตรงนี้จะเป็นตรงเนี้ย จะเป็นเหมือนกับ หลังคาโบสถ์ ตรงเนี้ยเมื่อก่อน แล้วก็ยืนจับรางวัลตรงนั้น
เข้าไปใส่พี่น้องปูเขียนแล้วครับ
เขียนแล้ว
เลข
ปู่เขียนเลขให้แล้วนะคะท่านผู้ชม
คล้ายดอกบัวนะครับ
ตัวไทยตัวไทย
999เลขไทย
ไม่มีตัวเลขค่ะแต่ว่าเป็นรางวัลที่หนึ่ง
9 9 9 9 9 9 9
นี่นะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปเบิ่งใหม่อีกเทื่อนึงนะ98
98
98 98
982
982
ชัดเจนนะครับ
982โอ้
เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งกันไหม
982 982
เลขไทยน้ำเลขไทยน้ำ
982เป็นเลขไทยนะครับ
โบราณนะนี่อยู่ตรงนี้
982เลขไทย
982 982โอ้นี่ดูเหมือนหน่อกล้วยเหมือนดอกบัว แปลกมากเลยเนาะ
คือว่า3 เดือนเรายังบ่
บ่ค่อยชัด
ซ้ำนี้ซ้ำนี้เนี่ย
แต่ว่า982นะพี่น้องเด้อ
3 เดือนแล้ว
982แล้วก็
โอ้
เลขอยู่ข้างล่างนี่
3 เดือน
คาดวด
2 2
3 เดือนอยู่ซ้ำนี่เนาะบ่ไปไส
2 9 2 9
29 297
97
ไปแท่งวันนี้มันออกงวดลังวันนี้ซื้อ
297เอารวยรวย
สาธุสาธุ
ทุกคนรวย
982แล้วก็297นะครับ
แคปหน้าจอไว้ดูนะฮะ
ท่านผู้ชมนะคะก็
แคปนะครับ
ตัวเลขที่ปู่เขียนให้นะคะก็คือ982แล้วก็
นี่ครับ
297นะคะท่านผู้ชม
หน่อกล้วยเหมือนดอกบัวนะแต่ก่อนเป็นสีชมพูนะครับ ตอนนี้ กลายมาเป็นสีนี้แล้วครับให้มาแล้ว3 งวดนะครับคุณยายเคยได้จากตรงนี้นะครับ3 งวด งวดนี้ปูผาแดงมาขอให้นะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้คุณป้าก็กำลังดูตัวเลขจากหน่อกล้วยนะคะ
มันสองงวดก่อน
เอากองถ่ายจาก
โอเคเนาะน้องเนาะ
ดูกันนะคะว่าจะได้ตัวไหนนะคะ
297
เห็นไหมคุณตา
ไปสรุปใส่กระดาษคนอีกทีนึงเนาะ
บอ
เจ้าเห็นตัวไหนล่ะ
หนูเห็นตัวที่ปู่เขาเขียนให้เลย982ค่ะ
เออตัวนั้นเราเขียนไว้แล้ว
เขียนแล้วบอกจ้ะ
ยายเห็นบ่
297เด้อ
ตัวไหนล่ะครับ
ตัวไหนยายบอกค่อยสัตว์เห็นตัวไหน มันเลขใดยาย
982 กับ 297 นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขหน่อกล้วยที่ปู่ ผาแดงเขียนให้นะคะท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ
เห็นแล้วเห็นตัวไหน
เห็นตัวไหน
เลื่อนแล้วยังตรงแล้วแต่ว่าโอ้โหมันเป็นเหล็กงังวัฒนา
เพราะว่าเลขเจ็ด
เขาเบิ่ง
ยายซองให้คักๆเลยยาย
เบิ่งจังนึงคือเลขเจ็ด
คุณป้าก็กำลังจะส่องดูตัวเลขจากหน่อกล้วยนะคะ
เอาเจ็ดสิ
ถ่ายเบิ่งนึงถ่ายเบิ่งนั่งไหนถ่ายบันเกยเบิ่งคือ
คือพากันมาก
มาแต่ทงนาเลย
9
มาแต่ทงหน้าเลยมาซอง ยายเคยได้มองนีบ่
นี่เคยได้มองนี้
เคยได้มองนีได้ตัวใด เที่ยวที่แล้ว
มาดูคุณป้าส่องหน่อกล้วยนะคะ
ว่านั่นแหละ
เป็นเหล็กเนี่ยนั่นแหละเนาะเป็นเหล็กคักๆเลยคัก
คือแม่นั่นนั่นแต่ท่านเลย
รวย
เลขเก้าเลขเก้าเลขเก้า
พี่น้อง
3 ตัวกับ2 ตัวเนาะ
แต่ตัวนี้ก็413
413
กับ71
71
แต่ผมเห็นดูซื้อผมเห็นมาตอนห่อผ้าขาวนี่ตอนเสร็จกันแล้ว ผมเห็นรับข่ายรับค่าตาสายตาผมคนเฒ่าเนาะผมเห็น457ผมซื้อไว้
57
457
อ๋อคุณตาก็ซื้อไว้แล้วเหรอคะ
ผมซื้อไว้ใบ
เห็นน้ำตาของ
เห็นอยู่นี่อยู่จุดอยู่ของตีนมัน ป้ายเสฟังนั่น
จ้ะ
ตอนหอบหุ่มผ้าขาวกันนี่ได้หุ่มผ้าขาวแล้ว
ค่ะ
มายื่นว่านั่นเขาก็เห็นจังนึงผมก็เห็นจังนึงผมก็ใส่ของผมที
จ้ะ
จ้ะ
แต่ดวงวาสนาก็เด้อ
จ้ะแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลเนาะ
อันใดหนังมาสายคือเอาแหละบ่เอาหลายเอาแต่6 ล้านก็พอข่อยบ่หวังหลาย
เอา6 ล้านมาตา
ผมบ่เคยซื้อหลายใบเลขชุด ก็บ่อยากได้แล้วค่อยซ้ำอยากได้เอาแต่แค่6 ล้านพอใส่หนี้ทั้งเขาซอแล้ว
อ๋อ
ฮะ สี่ ว่าซื้อหลายเลขไว้เนาะ
6 ล้านนี่นะ
6 ล้านนี่ผมซื้อ457 กับ3 413นี่แหละ เออ ครับ 17 71ไหม 71บอก
71
เงินดีเขามาให้
หนึ่ง
เอา
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
นี่เพิ่นซื้อตัวนี้เด้อนี่
นี่ผมซื้อตัวนี้แหละนี่
โอ้นี่นะใส่อาจารย์
นี่อาจารย์ลูกนี่แหละ
มาลงมาลำถวายเรา
นี่นะคะ 413 กับ 71นะคะท่านผู้ชม
อาจารย์แมวมาลง
อ๋อบอก
อย่าไล่ไปตัวทีเขาบัวขายให้เลย
บ่เป็นหยัง
413
เงินบ่เบิดดอกเงินมันจะเล่า
413 กับ 71นะคะท่านผู้ชม
บ่ประเทศไทยนี่แหละ
แต่ผมไปซื้อว่าอะไรเนาะผมบ่ฮู้แบบใดโทรศัพท์ผมจะรับ
413กับ71
ถ้านี่ชาวบ้านนี่ถึงสักพักแล้วถ้ามาเต็มหมดนี่แหละ
ถ้า
นี่ก็เริ่มทยอยมาแล้วนี่
เราแต่ตอนมื้อนั้นเรามารับถวายเราใส่ดงดังในเครื่องเบิดสายนี่เราอ่ะ
ครับ เดี๋ยวที่27มีหนังถ่ายตรงนี้
วันที่27มีหนัง
สายวันนั้นเขาบอก
นี่เขาให้ตัวนี้งวดนี้
คุณนี่แม่
ใช่ไหม
ต้องโตมีลาสา